พร้อมค่ะ
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมครับผม
ไปจ้ะ วันนี้มาในธีมบ่าวสาวเลยนะค
<laughs>
ใช่
ะ
ใช่ค่ะสำหรับละครนางสาวไม่จำกัดนามสกุลค่ะ
ครับ ครับใช่ใช่
ทำไมชุดเราถึงเป็นคู่เดียวที่ match เลยคะเพราะว่าพระเอกมีตั้ง6คน
อ๋อ
อ่า
เออ
match ครับจริงๆ match ทุกคนแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้มายืนคู่กันให้เห็นเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบ
อืม
ของละครใช่ครับในละครมันก็จะมีเรื่องราวที่เราจะแบบพัฒนาไปเรื่อยๆตามบทบาทครับผม
ใช่ใช่ใช่ในละครใช่
อ่าค่ะ
ดีค่ะ
<laughs> ดีครับดีครับ
<laughs>
มันสนิทขึ้นมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับพอเหมือนแบบพอสนิทแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบพอเวลาเข้าฉากด้วยกันมันก็ความเขินอายก็น้อยลงแล้วก็จะสามารถแบบเหมือนแบบถ่ายทอดการแสดงออกมาได้แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอย่างฉากสวีทหวานมีเขินขนาดไหนคะ
ก็ฉากสวีทหวานจริงๆยังไม่ค่อยีมีครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบเพื่อนๆกันครับใน
ยังไม่ม ยังไม่มีเลยค่ะ ใช่
อ่า
ตอนต้นๆ
ในก็
ครับ
มันมาง่ายขึ้นไหมคะเวลา
ครับ
อื
inner ก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วครับมาเหมือนแบบระลอกคลื่นนะครับ
ม
มันก็จะมาแล้วก็มาเป็น inner ของมันครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีบ้างพวกซีนอารมณ์เนาะ
อืม
เออ
ใช่ครับซีนอารมณ์
ใช่เวลาจะร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไป
ใช่ครับ
เออ
นะ
โอ้ไม่รู้สึกว่าใครจับตามองเลยเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เห็นมีเลยนี่ครับ เหรอครับอ๋อ
ไม่มีเลยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ของตัวละครใช่ไหมครับก็คือใน
ในชีวิตจริงแล้วเราออกมาชีวิตจริงแล้วค่ะพี่เต๋อ
อ๋อฮะ
ค่ะชีวิตจริงของเรา
อ่ะ
ก็เหมือนได้เจอกันมากขึ้นได้คุยกัน
อุ้ย
อืมอืม
มากขึ้นสนิทกันมากขึ้น
เรียกแฟนได้ยังคะ
ก็ ค่อยค่อยๆไปแล้วกันครับค่อยๆครับไม่ได้อยากจำกัดแบบที่คำอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นเนาะเนาะเนาะ
คือค่อยค่อยๆเรียก
อืมใช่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 
นะครับครับ
แต่หลายคู่เขาก็เรียกกันใหญ่แล้วนะคะตอนนี้เรียกกันเต็มหมดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อเหรอครับอ้าว
อ๋อ
โอ้ไม่ทราบเลยสิครับครับผม่
ใช
ครับ
เออ
ใหม่มันพัฒนาขึ้นไหมคะคู่เรา
ก็พัฒนาค่ะก็ค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
จะเกือบปีแล้วใช่ไหมคะ
จะเกือบ
ก็ประมาณต้น
จ๋า
อืม
อายุตรงมองตรงมองกลาง
แต่เกือบปีแล้วใช่ไหมคะที่แบบว่ารู้จักกัน
ถึงปียังคะที่คบกันมาจริงๆจัง
จะ
ที่คุยที่เริ่มต้นคุยกันก็ประมาณต้นมกราไปมกรากุมภาประมาณเนี้ยครับ
อืม
ใช
ครับ
่
ครับ
อืม
เป็นไงเกือบปีรู้สึกมันเร็วไหมครับจะปีแล้วแป๊บ
ก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับแล้วก็ครับ
อย่างแฟนคลับ
ก็เอาครับ
เนี่ยเชียร์แบบว่าอยากจะให้ทั้งคู่แบบเรียกเป็นแฟนกัน
อุ้ยสงสารจังเลยไม่มาโอ้โห แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นเนาะ โอ้ตายแล้ว
อย่างแฟนๆเนี่ยเขาก็คงเชียร์ว่าอยากจะเห็นว่า
ครับ ครับ
เราเรียกเป็นแฟนกันส่วนตัวแล้วเรารู้สึกยังไงคะ
ครับจริงๆก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบเหมือนชื่นชอบคู่เรานะครับเพราะว่าเหมือนเขาก็แบบเหมือนชื่นชมเราแล้วก็แบบเหมือนให้ความเอ็นดูเราแบบตลอดสนับสนุนผลงานเราทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม อืม
ยิ่งพอมีละครคู่กันเขาก็ยิ่งแบบเหมือนแบบเป็นความสุขของเขาด้วยแล้วความสุขเขาก็ทำให้เรามีความสุขด้วย
อืม ใช่ ใช
ครับ
่
ใหม่นะคะเต๋อตั้งแต่รู้จักกันมาเต๋อน่ารักมากแค่ไหนคะ
ค่ะก็พี่เต๋อก็
ครับ
เหมือนที่ทุกคนรู้อะค่ะ ทุกคนก็
ฮะ
รู้ว่าพี่เต๋อน่ารักพี่เต๋อเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ
อ่ะแต่เราสนิทมากขึ้นก็ต้องรู้มากขึ้นว่าเออมันขนาดไหน
อืม
<laughs> ก็รู้แบบ อาจจะมากขึ้นกว่าคนอื่นนิดนึง
อ
อ่ารู้ใจกันมากขึ้นไหมคะรู้
ืม
ค่ะ
ใจกันมากขึ้นไหมว่าแบบว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ก็รู้ไหมอะคะไม่
รู้ครับรู้ครับ
โอเค
รู้ไหมคะ
ครับรู้ครับครับ
มีการแลกเปลี่ยนแบบเรื่องส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะแบบเห็นบอกว่าน้องใหม่แบบมี take over IG พี่เต๋อขนาดนั้นเลย
อ๋อครับคือปกติเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนแบบชอบทำร้ายคนอื่นในทางแบบโซเชียลอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วการที่
เออ no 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 no
อ๋อ
คือมันเริ่มต้นจากพี่เต๋อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
take ของปิงปองก่อน
อืม
โดยการนำพาจากเขาครับ
อืม
เขาก็เป็นคนแบบเสนอว่าเอ้ยไปเทคโอเวอร์ปิงปองกันอะไรเงี้ยพอ
นิดนึง
อืม
ไป take ไปปุ๊บเราก็เราก็ไม่รับรู้ว่าวันหนึ่งเราจะโดนหักหลังครับเราก็โดนเอาไป take
ไม่ใช่ไม่ได้หักหลัง
ครับ ครับไม่ได้หักหลัง
ค่ะ
ครับผมยินยอมเองครับ
เออ
เออ
เดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้าเดินหน้านิดนึง
ครับเอาเดินหน้าครับแต่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้อะครับ
ยินยอมยินยอมให้เราโทรศัพท์มือถือให้น้องใหม่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ระวังระวัง
ก็เหมือนแบบเขาสนุกอะไรเงี้ยเราก็โอเคเขาสนุกก็เราก็อ๋อ happy ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อเหรอเหรอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
แสดงว่านี่รู้รหัส
อ๋อครับใช่ครับตามนั้นครับครับผม
นี่เพิ่งรู้นะเออโอเคค่ะ
นี่คือรู้รหัสมือถือหรือรหัส Facebook IG
ไม่รู้ค่ะ
เขาจับผมถ่างตาแล้วสแกนม่านตาเปิดโทรศัพท์ครับ
เออ
อืม
ใช่ครับ
อาจริงน้องใหม่พี่เต๋อเขาเหมือนดูยอมเราหมดทุกอย่างรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ
happy ไหม
ก็ดีใจค่ะดีใจที่มีลุงเป็นเพื่อน
เออ
ตกลงจะลุงหรือจะเพื่อน
เออ
<laughs>
จะลงกับเพื่อนหรือว่าจะแฟน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่า
หรือเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วตอนนี้
ไม่ใช่
เออ
โอ้ยไม่ใช่ครับหมายถึงว่าลุงหมายถึงว่าแบบอายุมากอะไรอย่างนี้
อ่
ใช่
ครั
า
ค่ะ
บครับ
อาจจะลงเป็นเลยลุงหรือเป็นเพื่อนดีคะ
เป็นเพื่อนลุงแล้วกันเป็นเพื่อนลุงเป็นเพื่อนลุงเพื่อนลุงเพื่อน
อืม
เป็นลุงค่ะ
ลุง
อยากให้เขานอนแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะใหม่
อืม
เนาะ
จริงๆเราชอบคนตามใจไหมคะใหม่คะ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบด้วยพี่เต๋อ
อืมอืม
เขาตามใจเราบ่อยไหมคะ
นะเออ
ทุกเรื่องไหม
ก็ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าตามใจขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับ
พี่เต๋อพร้อมตามใจไหมคะ ใครถึงยอมเขาทุกเรื่องอะคะ
หืม
ก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้ยอมมากทุกเรื่องอุ้ยโทษ
เหยียบเท้าด้วยคืออะไร
ค่ะ
<laughs> ครับผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ยอมเขาทุกเรื่องอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็
เดี๋ยว
ค่ะ
แบบ เราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากให้คนรอบข้างเราแบบมีความสุขทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้วแบบมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่หรือทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็จริงๆก็ยินดีที่จะทำอยู่แล้วนะครับ
อืม อ่าแต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบช่วงทำคะแนนใช่ไหมคะพี่เต๋อเพราะมันเลยช่วงนั้นไปแล้วเนาะ
ครับ อืมจริงๆทำคะแนนล่าสุดก็คือตอนสอบมหาลัยอะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจะเลยมานาน
ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่เลย ดีเนาะดีเนาะ
เห็นด้วยอันนี้
ค่ะเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เห็นด้วยอันนี้
เลยมานาน
อ่า
เห็นด้วย
เอ้ยเขาขากันดีเนาะ
ครับ
จริงเต๋อคิดว่าคู่เราหวานไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
เต๋อคิดว่าคู่เราหวานไหมคะ
คู่เราหวานไหม
ก็เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นครับ
อืม
คือหวานเรื่อย
หวานเลี่ยนหรือว่าหวานเลี่ยน
ก็เรื่อยๆครับเอาก็เป็นไปตามแบบ
ๆอืม
ๆตามเวลา
รสชาติที่ควรจะเป็นไปตามใช่ครับ
ตอนนี้รสชาติเป็นยังไงคะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหยโอ้ยกลมกล่อมก็ได้อะครับครับผม
โอ้โห
เออ
ครับ อ้าวดูเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
อืม
ว้า โถ
เหมือนบอกน้อยเหมือน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่
โอ้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือนแบบมากันเยอะด้วยมั้งฮะแล้วก็แบบเหมือนทุกคนก็แบบ
อืม
ต้องมาน้อย
จ้องมาทางนี้อะครับแล้วก็ครับ
ถ้าเรียกแฟนแล้วจะบอกไหมคะหรือว่าจะรู้แค่สองคน
อ้าว ทำไมเรามามองเหมือนเป็นอยู่ฝั่งนู้นด้วย
<laughs> ไม่หนูไม่รู้ว่าหนูต้อง
จริงๆมีตกลงไหมว่าจะเรียกสักเมื่อไหร่ดี
อ๋อ
อืม
อีกสัก
ไม่ได้ตกลงกันครับ
อืม
ครับ
ไม่เรียกแฟนแล้วตอนนี้เรียกว่าอะไร ที่รัก
ก็ ก็เรียกลิงอะไรเงี้ยผมก็บางทีก็เรียกลิงเรียกดาวิบ้างเรียกลิงบ้าง
อ่า
ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอครับ
ใช่
ไม่เบื่อเหรอครับเรียกปีนึงแล้ว
ไม่ค่ะ
อ่า
เรียกปีแล้วไม่เบื่อเหรอครับนี้
ไม่เบื่อครับ
โอเค
<laughs> เออขอบคุณครับ